あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。
この憤りを信じろ。破壊衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。愛しいんだ。
สวัสดีครับผมนะฮะ เราจะมารีวิวเนลรินตัวใหม่นะครับผม ที่จะเรียกว่าตัวใหม่ไหมก็ไม่เชิงนะ เพราะมันเป็นตัวเก่าที่ใครมีรินอยู่แล้วนะฮะก็สามารถ เก็บไว้ ถ้าใครเก็บไว้ก็คือมันจะกลายเป็นเนลรินอะ ประมาณนั้นนะไหนๆก็กด ulti แล้วเราจะมาลอง skill แรกกันนะครับผม skill แรกนะฮะA New Toy นะครับผมจะเป็นการแย่งบอลศัตรูจากเท้าเลย นะต้องอยู่ใกล้น่าจะระยะประมาณนี้น่าจะได้นี่
図が高え、回れもす。皆殺し。
โอ้โหนี่ขนาดแค่แย่งบอลนะอลังการเกิน skill 2นะครับต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับผมเป็น skill ยิงนะครับผม แรงจริงอันนี้ก็แรงส่วน skill 3นะเป็น skill ยิงเหมือนกันนะฮะ skill ยิงเหมือนกัน โอ้จะเป็นการผลักนะ อันนี้ก็แรง skill 2กับ skill 3นะมันต้อง มีศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือว่าข้างหน้านะฮะถึงจะได้ ถึงใช้ได้นะฮะ ส่วนโฟลลินนะครับผม รูปแบบเปลี่ยนใหม่นะครับผมแต่ยังเป็นเหมือนเดิมนะแต่รู้สึกว่ามันก็แรงนะตอนเตะเห็นปะสมมติเราอยู่เส้นนี้ใช่ไหมแล้วเราเตะ ปึ๊ก แรงมากเลยนะเอาจริงอ่ะเนี่ยดูดิโคตรแรง มีลักษณะใหม่นะครับเป็นชุดปีศาจแหละอันนี้คือไม่ได้ดูมังงะเหมือนกันนะสวยสวยแต่ว่าสวย ครับผม ส่วน skill แรกนะครับผมถ้าเรามีบอลนะ skill แรกDestroyer Domain นะถ้าเรามีบอลแล้วเรากด มันจะหลบอัตโนมัติครับผม เดี๋ยวให้ดูใหม่ กดปุ๊บมันจะหลบอัตโนมัติเลย ส่วนถ้าเราไม่มีบอลครับผมถ้าบอลอยู่กับศัตรูอย่างเงี้ย เรากดปุ๊บเราจะแย่งบอลอัตโนมัติแล้วก็สามารถกดได้อีกรอบนึง กดไม่ทันไปเอาใหม่เอาใหม่ เราแย่งบอลอัตโนมัติปุ๊บเสร็จแล้วเรากดเลยมันจะยิงโค้งเลยครับแต่แม่งโค้งแบบโค้งมากๆเลยนะอันนี้ต้องดูดีๆนะเพราะมันโค้งแบบ โค้งมาก อ่ะ skill 2นะครับผมก็ถ้าไม่มีบอลนะฮะมันจะวิ่งเร็วขึ้น นะมันจะวิ่งไป ส่วนถ้ามีบอลนะฮะมันจะเป็นการหลอก นี่คือการหลอกมันถือว่าหลอกไหมก็มันคือการเลี้ยงดีกว่า เลี้ยงหลบไปมาเนาะ นี่ แต่เหนื่อยใช่เล่น <laughs> ส่วน skill สุดท้ายนะครับผม skill 3นะครับเป็นการยิงนะครับยิงโค้งที่เราเคยเห็นกัน นะ แต่มันจะแรงขึ้นมากเลยนะต้องดูดีๆนะมันเหมือนไม่ใช่โค้งแบบโค้งปกติอ่ะมันคือโค้งขึ้นบนแล้วลงอ่ะแล้วถือว่าแบบมันดีมากเลยอ่ะ แต่วันนี้ถือว่าดีนะดีตั้งแต่ skill แย่งบอลอ่ะเนี่ยมันแบบมันดูดบอลเลยนะเว้ย skill เนี่ยถ้ามีคนอยู่ข้างหน้าคือล็อกหลบหลอก skill นี้หลอกอีก โอ้โห มันจะดีกว่านี้ได้ไงวะนอกจากไคเซอร์ที่มันแย่งบอลเตะแย่งบอลเพื่อนเตะ <laughs> น่าจะรำคาญได้แค่ไคเซอร์แหละดูทรงอ่ะ นี่ครับมันแย่งบอล auto เลยแล้วเห็นที่ผมไปลองกับคนอื่นมาเขาบอกว่า กด Q ก็ไม่ช่วยนะกดหลอกอ่ะกดหลอกก็ไม่ช่วยนะ นี่ แย่งบอล อ่ะเรามาลองยิงใหม่อีกทีนะ skill C อะ เนี่ย แต่ถ้าโกเก่งอาจจะรับได้นะอันนี้โก bot โอเคเป็นไงบ้างครับใครชอบไม่ชอบหรือว่า ยังไงก็ เลือกได้นะมันเลือกได้อยู่แล้วว่าเราจะเล่นหรือเปล่าแต่สำหรับผมว่าลินโอเคนะเนลลินถือว่าโอเคเลย นะชอบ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  ส่วนข้อมูลไม่ครบยังไงก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าคงไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะขอบคุณที่รับชมกันนะทุกคนนะครับ เจอกันไลฟ์ทุกวันทุ่มครึ่งอาจจะมี late หน่อยบ๊ายบาย